สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมานำเสนอ การ เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ถ้ายังไม่ฟัง สามข้อ ในการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ต้องมาฟังซะก่อนว่า เราจะเลี้ยงไก่ไข่ยังไงให้ได้กำไรนะครับให้มี ให้มีกำไรเยอะๆนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ไก่เป็น สัตว์ปีกที่ มีการ พัดขนนะครับ ไก่เมื่อตอนพัดขน มันจะไม่ไข่นะครับไก่ไข่ไก่ทุกชนิดนะครับ ต้องให้มัน มันมัน ขนมันเต็มซะก่อน มันถึงจะไข่นะครับมันก็จะมีช่วงเวลามันระยะเวลาสาม สามถึงสี่เดือนขนมันค่อยจะเต็มนะครับ หนึ่ง มันก็จะเป็นการช่วงก็จะเป็นการให้อาหารแบบ ไม่มีไข่นะครับ ข้อที่สอง อาหารนะครับอาหารจะเป็นต้องจำเป็นต้องใช้หัวอาหาร นะครับที่มีโปรตีน ตั้งแต่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ต่อ ต่อการให้อาหารของแต่ละ ระยะนะครับ ซึ่งเรามาตีเฉลี่ยแล้ว ค่าอาหารมันจะตก ตกแผงละ ไม่ต่ำกว่าหกสิบบาทนะครับ ต่อแผงนะครับ ค่าอาหาร เราก็คำนวณดู ว่าไก่มัน ระยะเวลาถ่ายขนกับระยะเวลาที่มันออกไข่ มันมันมัน ได้คุ้มทุนไหมนะครับ สามนะครับ ไก่เป็น สัตว์ที่ตกใจง่ายนะครับ ถ้ามันมีสิ่งที่มารบกวนนะครับไก่ก็จะตกใจทำให้ไก่ ไข่ไม่ดีนะครับ อันดับที่สี่ ไก่จะจิก จิกกดจิกกันนะครับจิกก้นกัน ตัวไหนที่เป็นแผลเป็นอะไรแล้วมันก็จะจิกกัน ทำให้เกิดการสูญเสียนะครับ เวลาจิกมันเป็นยังไงครับมันก็มีเลือดออกเลือดออกแล้วก็ไก่มันก็ไม่ไข่นะครับไก่มันก็จะจิกกันทำให้มันเป็นโรคเป็นหวัดนะครับ อันดับที่ห้าก็จะเป็น เชื้อโรคนะครับโรคต่างๆที่มากับอากาศที่มากับ สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเยอะแยะนะครับโรค การรักษาก็ ต้อง มีความรู้หน่อยนะครับ ต้องศึกษาหาความรู้นิดนึงนะครับ สำหรับ คลิปการเลี้ยงไก่ไข่ก็ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ